สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Fortuner นะครับ ปี 05 เครื่อง 3.0 ตัว G นะครับเกียร์ธรรมดาที่ใช้ต่างจังหวัดสบายๆ ขึ้นเขาพร้อมลุยเลยนะครับ คันนี้เข้ามาใหม่ 1 คันตัวนี้ทำความสะอาดเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ รถก็เหมือนเดิมนะครับน็อต4ตัวไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะครับกันความร้อนเบิกเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะฮะคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ สติกเกอร์ติดคานอยู่ครบนะครับรองลูกยางอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจเดิมๆไม่มีรอยแกะนะครับ ห้องเครื่องใสๆสะอาด รุ่นนี้ไฟจะเหลืองแต่เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วฮะล้างไฟใสๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับแม็กเดิมนะครับยางโอเคยางปี 19 นะครับ สภาพโดยรวมสีสวยเลย ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะเก็บสีทำเบาะเก็บงาน ให้ลูกค้าแล้วพร้อมใช้มากเลยนะครับ ดูนะฮะใต้ท้องใสๆอย่างนี้เลยนะฮะคัดทรงคัดซีสวยนะครับ ไม่มีสนิมไม่มีดินแดงนะครับ นี่ดูเลยนะดูเบาะหลังภายในสะอาดแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะภายในเดิมๆเลยนะครับ ก็เป็นเบาะหนังสีครีมโรงงานนะครับรถประมาณเกือบ 20 ปีนะครับ สภาพเราก็ต้องดูแลบูรณะขึ้นมาให้มันสวยให้ลูกค้าซื้อไปใช้เนี่ยพร้อมใช้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะมาดูห้องเครื่อง ตัวนี้เสียงเครื่องนิ่มๆเงียบๆอย่างนี้นะครับ ประวัติศูนย์นะครับรถมือเดียวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ตลอดแล้วก็เปลี่ยนขายอยู่ 299,000 บาทนะครับ ปี 05 นะฮะสภาพน่าใช้ เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับขึ้นเหนือล่องใต้สำหรับใช้งานหนักๆนะครับ แล้วก็ใครมีรถคันเก่าที่ใช้พวกรถรุ่นเก่ารถเก๋งเล็ก หรือว่ารถกระบะที่อยากจะได้รถ7ที่นั่งเพิ่มเติมนะครับ ก็ผมก็รับเทิร์นด้วยนะครับ รับซื้อรับเทิร์นที่เดียวจบเลยครับ168 CARS มีแต่รถที่สวยนะครับ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งยิ่งๆด้วยนะครับ แล้วก็ มาไม่ถูกก็มีเหมือนเดิมโลโก้อยู่ตรงนี้ขึ้น เบอร์โทรตรงนี้ขึ้นมา นี่เห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ 299,000 น่าใช้ โอเค ขายกันเบาๆเลยนะครับ โอเค ปิดได้
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。